เซบาสเตียน เฮียรู้ไหมว่าเซบาสเตียนคือตัวอะไร
สมมติเซบาสเตียนก็คือในดิสนีย์อะไร something ไม่ใช่หรอ
เซบาสเตียนคือตัวอะไรเฮียรู้ไหม
ปู
ปูอะไร
ปู
ปูอะไรล่ะ
ปูนา ทำไมอ่ะไม่รู้อ่ะ
เซบาสเตียนตัวสีอะไร
ส้มไง
ปูนาสีอะไร
ดำ
แล้วเซบาสเตียนจะเป็นปูนาได้ยังไง
เอ้าก็เซบาสเตียนตากแดดมาแบบ40 องศา มาหลายวันติดก็ดำ
ปูถ้าโดนความร้อนมันก็ต้องเป็นสีส้มสิ
ก็จริง
แต่ปูนาเวลามัน เอาไปต้มสีอะไรไม่รู้ เซบาสเตียนไม่ใช่ปูนาเซบาสเตียนคือปูอะไรนี่คือคำถาม
เซบาสเตียนคือ
อย่าถาม ChatGPT ไม่ได้เซบาสเตียนคือ
เปล่าเฮียนะครับ Google
นั่นแหละเซบาสเตียนคือปูอะไร ถ้าตอบได้
ปูที่สวย
ไม่ใช่
ปูทะเล
ไม่ใช่ อาจจะอยู่ในทะเลแต่ไม่ใช่ปูทะเล
ปูปิรันย่า
ไม่มีปูปิรันย่าในโลกใบนี้
ปู ปู ปูปูอย่างเดียว
ไม่ได้ปูสายพันธุ์อะไร
มันเป็นสายพันธุ์จริงใช่ไหมที่ถูกต้องหรือว่าเป็นในการ์ตูน
มี ที่ถูกต้องที่ถูกต้องเลยปู
ปู阿拉สก้าไง
ไม่ใช่ปู阿拉斯ก้าปู阿拉斯ก้าตัวใหญ่มากไม่มีปูดาเมเชียนอันนั้นหมา
ปูดาเมเชียน ปู ปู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 นี้แล้วพอเถอะ
ประหยัด
ปูนี้แล้วพอเถอะ
ไม่มีไม่ใช่ปูอะไร
ปูมาก่อนไหมเดี๋ยวเฮีย ปูมาหน่อย
ไม่ปู
ปูมาหน่อยเดี๋ยวเฮียคิดอีกที
ไม่ปูไม่
หนูช่วยปูมาหน่อย
ไม่ปูไม่ปู
ใบหน่อยใบหน่อย
ปู
เสฉวน
ไม่ใช่
เอ้านึกอ่านเหลือไปอ่านมีคนบอกเสฉวน ไม่ใช่หรอปูอะไร
ไม่ใช่ปูเสฉวน
ปูเสนา
ไม่มีปูเสนา
ปูสวย
อาจจะยังไม่สวยเท่าไหร่
ทุกคนอะไรให้มันจบปูจักจั่น
ไม่มีปูปูจักจั่น
ปูม้า
ไม่ใช่ปูม้า
ปูพงศิษฐ์ไป คอมเมนต์เมื่อกี้มีอารมณ์บอกว่าปูพงศิษฐ์ไปจะได้จบ
เฉลย
มีคนเฉลย
เซบาสเตียนคือปูเสฉวน
อ่ะ ก็พูดไปแล้ว
เฮียไม่ได้พูดว่าปูเสฉวน
เสฉวน
เฮียพูดไม่ได้พูดปูเสฉวน
เสฉวน
เฮียพูดว่าปูเสฉวน
ได้ยินว่าอะไร แล้วมันไม่เหมือนเสฉวนยังไง
แต่มันคือปูเสฉวนแต่เฮียพูดว่าปูเสฉวนมันผิด
มันคือปูเสฉวน แต่มันคือปู เฉสวน
ปูเสฉวนถูกแล้ว
เฉสวน
ปูเสฉวนเฮียพูดว่าปูเสฉวนมันผิด
ปูพงศิษฐ์ฝากตัวรับใช้นาย